ดีครับ สีธรรมดาครับผมที่อยู่ช่องโจ้สวัสดีครับ คุณจะมานะครับผม ดูบรรยากาศกันนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะล่ะ ทุกท่านคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สวัสดีนะครับ บรรยากาศแดดนะครับผม บรรยากาศแดดเลยนะครับผม วันนี้นะครับผม ดูบรรยากาศกันได้เลย ช่องโจ้สวัสดี ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนี่มาตามคลิปที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ บรรยากาศก็อยู่บ้านนะครับผม วันนี้นะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ บรรยากาศก็อยู่บ้านนะครับ วันนี้นะครับ อยู่บ้านพักผ่อนไม่ได้ไปไหนนะครับ ขอมาจบคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ